สวัสดีทุกท่านค่ะ วันนี้นะคะ โบจะพาทุกท่านมาที่วัดป่าคลอง 11 หรือคำชะโนด 2 นั่นเอง สถานที่แห่งนี้นะคะ เป็นวัดที่ค่อนข้างเงียบสงบเลยค่ะ เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมสถานที่หนึ่ง และมีพญานาคที่นี่ศักดิ์สิทธิ์มากค่ะ สำหรับใครที่คิดว่าจะมานะคะ ดูคลิปนี้แล้วให้เตรียมพวงมาลัยทั้งหมด 8 พวงก่อนมาที่นี่นะคะ พวงมาลัยทั้งหมด 8 พวงนะคะ เราจะใช้ไหว้ทั้งหมด 8 จุดด้วยกัน เดี๋ยวเรามาเริ่มกันตั้งแต่จุดแรกเลยนะคะ จุดที่ 1 ไหว้พระศิวลีตรงทางเข้าค่ะ ใช้พวงมาลัย 1 พวง จุดต่อมานะคะ จุดที่ 2 ไหว้ขอพรพ่อปู่แม่ย่า ใช้อีก 1 พวงค่ะ จุดนี้จะเป็นจุดที่หลายๆคนนะคะ ถ้ามีพานหรือมีบายศรีมาค่ะ ก็จะนำมาวางไว้ที่นี่ที่เดียวเลย ค่ะ เดี๋ยวเราเดินทางไปศาลากลางน้ำกันเลยค่ะ จุดตรงนี้นะคะ เป็นจุดที่สวยงามมาก คนมาถ่ายรูปเยอะมากค่ะ จุดที่ 3 นี้จะเป็นศาลากลางน้ำนะคะ มีพญานาคทั้งหมด 4 ตน อยู่ประจำทั้ง 4 ทิศค่ะ ก็รอบๆบริเวณนี้นะคะ จะใช้พวงมาลัยทั้งหมด 4 พวงในการไหว้ค่ะ คือวันที่ไปเนี่ยหน้าสดมากเลยค่ะ สังเกตดูได้นะคะ คิ้วไม่มี <laughs> ค่ะ หลังจากที่เราไหว้พญานาครอบๆนี้ทั้งหมด 4 ตนแล้วนะคะ เราจะเหลือพวงมาลัยทั้งหมด 2 พวงค่ะ ก่อนจะกลับกันนะคะ ถ้ามาที่นี่แนะนำให้แวะตรงนี้เลยนะคะ ลอดใต้ท้องพญานาคเพื่อเสริมสิริมงคลให้แก่ชีวิตก่อนกลับค่ะ อย่างที่บอกค่ะวัดแห่งนี้ค่ะเป็นสถานปฏิบัติธรรมจะมีบริเวณด้านหลังที่ค่อนข้างจะร่มรื่นเงียบสงบเหมาะแก่การพักผ่อนมากๆค่ะ พวงมาลัยที่เหลือ2พวงสุดท้ายนะคะอย่าเอากลับบ้านนะคะแวะเอามาไหว้พญานาคตรงประตูทางเข้ากันด้วยนะคะจะได้สำเร็จไวๆค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ชมคลิปจนจบนะคะหากถูกใจฝากกดหัวใจและกดติดตามช่องของโบพลิกชีวิตคิดบวกบายโบไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่โบลงค่ะ สวัสดีค่ะ